มาเก็บเห็ดค่ะมาเก็บเห็ดก่อนเข้าป่าเห็ดนะจ๊ะก่อนเข้าป่าเห็ด มากับเจ้านายจ้ะมาจับกับเจ้านายดูคนสวยดูคนสวย <laughs> นี่ชุดเก็บเห็ดนะจ๊ะเอายืนหน่อยยืนหน่อย ชุดเก็บเห็ด
วันนี้จะลากเห็ดหรือจะลากถุงเหรอ
<laughs> จะบอกอะไรเมื่อวานนี้มาแล้วทีนี้มีฝรั่งเขาใส่ชุดไอ้ลายเอง ลายงูหลามบ้านเราอะ ชุดแสกอย่างนี้แหละแล้วปั่นจักรยานบอกโหถ้ามันไปนั่งในป่ากูช็อกตายเลยนะ <laughs> งูหลามแบบทั้งชุดเลยอะโหหัวเราะกันจะตายเนาะ น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกก็มานะคะน้ำพริกขาหมูค่ะ
ข้าวเรานะคะกับข้าวมาเก็บเห็ดนะคะ เนี่ย นะจ๊ะนะจ๊ะ
เด็กก็เคย
ก่อนนะจ๊ะก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องเขาว่างั้นเนาะ
กินหน่อยนี่เดี๋ยวเป็นลมในป่าทำไง
<laughs> โอเคกินข้าวก่อน เอาไปเดินไปค่ะเดินไปค่ะ วันนี้ยูทูบเบอร์จะมาถ่ายคลิปนะจ๊ะ วันนี้หาเห็ดนะจ๊ะวันนี้จะถ่ายคลิปเพราะว่ามาทีไรไม่ได้ถ่าย วันนี้เอาขากล้องเล็กมาค่ะ ไม่เกะกะ ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะดู เจ้านี้เขาก็จริงจังนะคะ ในกระเป๋าเขาเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจ๊ะถุงมาใส่เห็ดค่ะ <laughs> วันนี้เขาจะเอาเป็นกระสอบ <laughs> อันนั้นแบบชิลมากเลยค่ะ <laughs> มาใช้เวรใช้กรรมกับเขาค่ะ <laughs> ชิลมาก แต่ทางนี้ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ <laughs> ทั้งตะกร้าในกระเป๋าเป้ถุงอีกเป็น10 <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะหาเห็ดวันนี้ <laughs> ของใครของมันเนาะไม่รับผิดชอบช่วยกันเนาะ ไม่เอาอ่ะไม่ช่วยกันหิ้วนะวันนี้ <laughs> วันนี้เตรียมได้สองกระเป๋าเป้ค่ะ <laughs> ได้ประมาณ20ประมาณ10 กว่าโลได้ วันนี้จะเอาแต่เห็ด เห็ดสวยๆใช่ เราเลี้ยวซ้ายเลย ไปเริ่มต้นจากไอ้ ทางเข้าเห็ดผึ้งหวานนั่นน่ะ ของหนูยังนอนสลืมสลืออยู่หนูไม่รู้หนูไม่ได้บอกไงว่าวันนี้หนูจะมาป่าเห็ดไง บอก see you later ไปไหน <laughs> อยากสลืมสลือเพราะว่าลุกขึ้นมาอาบน้ำทำอะไรนะเขาก็ไม่รู้ไงเขานอนหลับ <laughs> หนูบอกไปแล้วนะเธอไปไหน
มีข้าวมากินด้วยนะคะเพื่อน
ไม่กินก็ปิ๊กนี้แล้วที่ห่อไปกินกลัว กองทัพเดินด้วยท้อง เดินมากๆก็อืดนะไม่เอาเสื่อมาด้วยปูนอนกินในนั้นเลย โอ้ยลืมโทรศัพท์ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในป่าเห็ดนะจ๊ะ สีเดียวกับใบเสือเลยจ้ะพี่น้องนี่ก็หายากมากนะจ๊ะเนาะ ตาดีได้ตาไล่เสียเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เจออะไรไหมจ๊ะเจออะไรไหมจ๊ะจะให้ดูนะจ๊ะ มันจะอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ เราจะดูเราอีกกองเห็ด หาดีๆก็จะได้ตาลายเห็ดนะจ๊ะ จะตัดขาก่อนพี่น้อง วันนี้ว่าจะหาดอกเล็กๆจะได้แต่ดอกใหญ่ๆ นี่นะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ สวยอันตรายจ้าสวยอันตราย นะจ๊ะอันนี้คือเห็ดสวยอันตรายนะจ๊ะเขาเรียกชื่อนะจ๊ะ เห็ดอันตรายเขาเห็ดกินไม่ได้นะกินแล้ว ตายได้ด้วยนะจ๊ะ เห็ดมันสวยๆนะจ๊ะดูฝ่ามัน จะไม่มีไข่นะจ๊ะ